ครับ ปลาร้าเล็กสองบาท
แต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะคะฝากติดตามนะคะ
ไม่ต้องรอนานค่ะ
ปีนี้เราจะ on tour ทุกพื้นที่จะมีแต่ความแซ่บนะคะ ได้ที่ไข่เป็ดแท้นะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดเยลลี่นะคะ ลูกละแปดบาทแล้วค่ะ
นะคะยกรถไม่เอาไข่แมงดาปลาร้าขวดใหญ่จ้า จ้ะ อันนี้ค่ะคุณพี่ยกรถสี่ร้อยไม่แมงดาค่ะ ได้เลยจ้า
สวยแซ่บซิ่งนะครับผม ที่เซ็นทรัลพัทยานะครับผมงานหมีทะเลมาเสิร์ฟครั้งที่สองนะครับ ก็จะมา
ปลาร้าเล็ก
วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเลยนะครับ ร้านคุณน้ำฝนนะฮะจะอยู่โซน
ค่ะช้อนได้เลย
ด้านบนนะชั้นหนึ่งนะครับผม น้ำยำ
ไข่รวมสองร้อยไม่เอาแดงเค็มหนึ่งกล่อง
สองแบบเช่นเคยนะครับเป็น
แล้วก็แซลมอน
น้ำยำปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้านะฮะมี
กล่องค่ะ
ยำยกรสนะฮะแล้วก็ยำไข่รวมนะครับผม
เล็กหนึ่ง ปลาร้าหนึ่งไม่ปลาร้า
นี่ วันนี้มาในชุดสีขาวนะอีกสักพักหนึ่งน่าจะลงไปทำการแสดงนะครับ
ประมาณหกโมงสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ๊ฝนครับผม
ไม่เอาแดงเค็มนะ
มาที่ขอทิชชู่หน่อย
เจ๊ฝนมาที่นี่เจ็ดวันเลยเนาะ
เจ็ดวันเลยค่ะ พบกันได้นะคะ อยู่ที่ชั้นชั้นหนึ่งด้านบนนะคะ อยู่หน้าลิฟต์แก้วเลยจ้า
น
ร้านยำแซ่บี่ซิ่งของเรานะคะ
ครับผม โอ้โหนะครับ
ฝาดาปลาร้า
ไปที่ไหนก็ ขนความแซ่บอลังการมาให้พี่น้องนะครับผมวันนี้
ใช่แล้ว
ต่อได้
ลูกค้ามาต่อแถวนะฮะ
ไข่รวมสองร้อยหนึ่งกล่อง
เพียบเลยนะครับนี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
พี่ฝนค่ะไซส์สี่เหลี่ยมค่ะแซลมอนบวกไข่ปลาเรียวเซียว
เอาที่มีลงไปก่อน เดี๋ยวทำให้
คุณพี่ขาถ้ามันน้ำจิ้มหนูอ่ะมันมันพริกมันเยอะแต่ว่าความเผ็ดอ่ะมันมันมันนั่นมาก
เงียบ เนี่ยหนูขอผัก
ถ้าอยู่แบบถ้าพี่ทานได้เอาพริก
เราก็จะไป
มาร์คปลาร้าพริกเยอะกดไหมครับ
ตัวนี้กล่องสี่เหลี่ยมเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
ตวงแล้วนะ
โอเค
อันนี้นะคะวันนี้นะคะร้านยำมีอันนี้แล้วนะคะ
อันนี้แซลมอนบวกไข่ปลา สองร้อยห้าสิบ
แซลมอนบวกไข่ปลาสามร้อยบาทจ้า
ใช่ไหม
ใช่ครับสามสามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาท อ่ะเจ๊ฝนจะขายสองร้อยห้าสิบ
แล้ววันนี้นี่นะคะ มีนี่คะที่ตวงแล้วนะคะมีที่ตวงนะคะจะได้ตามนี้เลยนะคะ
โอเคครับผม ครับผม
ไม่ดราม่านะจ๊ะขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยค่ะวันแรกค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
โอ้โหวันแรกนะน้องวัด
ใช่จ้าวันนี้เปิดตัวที่งานหมีทะเลวันแรกจากถึงขอบคุณมากค่ะ
ถือว่า ลานแทบแตกเหมือนกันนะ นี่อากาศ ค่อนข้างจะแดดร้อนนิดนึงแต่ว่าลูกค้ามารอโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ
พี่ฝนไข่รวมสองร้อยหนึ่งกล่องไข่รวมบวกเรียวเซียวหนึ่งกล่องแซลมอนหนึ่งกล่องปูม้าหนึ่งกล่องหอยแครงหนึ่งกล่อง
ขาดม้าแพงตรงนั้นหอยแครงมีตรงนั้นอ่ะ มองดูด้วย ไข่ไข่รวมตรงนั้น
เดี๋ยววันนี้เป็น
อันนี้
มีนี้บวก
วันเปิดนะครับของ
นะคะหนึ่ง
ไข่ปลา
หมีทะเลนะฮะ
กล่อง สองกล่องปลาร้าขวดใหญ่สองครับ
นี่ มาเสิร์ฟครั้งที่สองวันนี้จะมีการแสดงการโชว์ของ
อันนี้ก่อนนะคะพี่ขา
ทางร้านยำสวยแซ่บซิ่งด้วยนะครับ
ทำไปเลย
นี่ยกรถเรียบร้อย
ด้านล่างจะมีเวทีนะฮะ
ไข่รวมนะคะ เชฟค่ะขอปากกาเมจิกอัน
นี่ครับวัตถุดิบทางร้านนะครับผม
พี่โอขอปากกาเมจิกอันนึงค่ะ พี่คะวงกลมด้านหน้าจะมีไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ ปลาร้าเล็กสองครับ ปลาร้าเล็กสองบาท อันนี้ไข่รวมทั้งคู่นะคะปกติหนึ่งมีเรียวเซียวหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอันสามกล่องนะคะ ปูม้าหนึ่งกล่องหอยแครงหนึ่งกล่องแซลมอนหนึ่งกล่องค่ะปลาร้าเล็กสาม
มาเลย
กลัวใครร้อนกลัวกระรอกร้อน
อะไรมาเนี่ย
ปลาร้าเล็กค่ะ
ลูกค้าทางหน้าร้านสวยแซ่บซิ่งนะครับผมวันนี้คึกคักนะครับ
ขอบคุณ ถ้าหนูโทรหนักอีก
สวัสดีค่ะแป๊บนึงนะคะหลบนมหน่อยเร็ว
ให้ให้ปลาร้าขวดเล็กค่ะ ให้ปลาร้าขวดเล็กค่ะให้ปลาร้าขวดเล็ก ขอบคุณหนึ่งขวดครับ ไม่ไม่ค่ะ
บวกไข่ปลา จัดไปเลยค่ะ
อันนี้น้ำยำของยกรถหนูใส่ถุงเดียวกันเลยนะคะพี่ขาอันนี้สองแล้วก็หก อันนี้หก แล้วก็ต่อไปกบไข่เรียวเซียวกบไข่เรียวเซียวหนูมีวงกลมข้างหน้านะคะ แล้วก็ใส่สี่ไข่รวมไม่เอาแล้วตัวนี้สองร้อย
โอ้โหนี่ครับ ลูกค้านะครับมายกยกร้านไป
จ่ายหนูได้เลยโอ้ยโทษค่ะพี่
หลายชุดเลยนะครับนี่นะฮะ
อันนี้ไข่รวมไม่เอาแดงเค็ม
มาได้เลย
ครับผมบรรยากาศนะครับผมวันนี้เป็นวันแรกนะครับผมวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะฮะ ร้านเจ๊ฝนจะอยู่หน้าลิฟต์แก้วนะครับจะอยู่ชั้นหนึ่งนะฮะ
ถ้าเล็กจะหนูเดี๋ยวหนูให้พี่หลังพี่ละกัน ยกรถหนึ่งกล่องปลาร้าขวดใหญ่
ใช่ใช่
อย่างนี้จะเป็นยกรถค่ะ
นี่จะเป็นแบบสองรสนี้รวมไข่นี่เป็นแบบเดี่ยวก็มีครับแต่แซลมอนแต่หอยแครงแต่กุ้ง อย่าเพิ่งหนูอย่าเพิ่งยังไม่ครบ
บ้าสยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ
ได้บอกตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
ลูกค้ามาต่อแถวเยอะนะครับแต่ว่ารอไม่นานนะครับแล้วก็ รับไม่ จำนวนไม่จำกัดนะฮะจะกี่กล่องกี่ชุดก็ได้นะครับ
ใช่จ้า
ใช่ราคาเดิมทุกอย่างราคาเดิมหมดหมูบอกไข่ปลาก็ นั่นแหละ ไข่เป็ดก็ขึ้นแล้วนะนี่ ไข่เป็ดแท้นะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดเยลลี่นะคะ ลูกละแปดบาทแล้วค่ะ
ลูกละแปดบาทแล้วเนาะ
ใช่
โอ้โหนะครับ
โรงงานไข่ปีนี้ปรับขึ้นมาห้ารอบแล้ว เสร็จแล้ว
ยังไม่มีแซลมอนครับ
แซลมอน
เรียวเซียว
เอาไงคะ อันนี้หัวไข่ปลาน้องบาสไปเลย
พวกไข่ปลาบาสวงกลมหน้าฝาให้พี่ด้วย ข้างได้เลยจ้ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปที่ไหนอะคะ
จากจากพี่โอเลยจ้ะพี่โอลูกค้าค่ะ
โอ้โหวันนี้น้องวัดนะครับผมสู้ไหมไหมครับสู้ไหม โอ้โหลูกค้าเยอะมากครับ
อันนี้หัวไข่ปลาอ้าว
ค่ะ สู้ค่ะ แซลมอนสองกล่อง
ตัวนี้เป็นเพิ่มเรียวเซียวนะ
ปลาร้าใหญ่ปลาร้า
นี่ครับ เพิ่มไข่ปลาเรียวเซียวแบบนี้นะครับทุกคนนะฮะในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแบบจุกๆแน่นๆแบบนี้เลยนะฮะยำยกรถนะครับผมร้านสวยแซ่บซิ่งนะครับ
ค่ะลูกค้าร้านยำแซ่บซิ่งนะคะน้ำยำเรามีสูตรปลาร้าและไม่ปลาร้านะคะ ตัว signature ของเรานะคะ ซึ่งรวมลงไปทุกอย่างลูกค้าไม่ทานตัวไหนนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งพี่หรือว่า พี่ทิ้งได้เลยนะคะ เราจะพิเศษตัวอื่นแทนนะคะ ลูกค้าค่ะเรายังอยู่กันนะคะเจ็ดวันนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะคะฝากติดตามนะคะ ปีนี้เราจะ on tour ทุกพื้นที่จะมีแต่ความแซ่บนะคะ ได้ที่หน้าเพจแซ่บซิ่งขอบคุณค่ะ
ยกรถสี่ร้อยไม่เอาไข่แมงดา คุณพี่คะ
มาครับก็มาเที่ยวได้นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับผมเดือน มิถุนายนนะครับ หน้าห้างเซ็นทรัลนะครับผมงานหมีทะเลมาเสิร์ฟครั้งที่สองนะครับร้านเจ๊ฝนจะอยู่ชั้นหนึ่งนะฮะหน้าลิฟต์แก้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้องขอบคุณนะฮะที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ